ของที่นัททิวเก็บตังค์ซื้อเองมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ที่นัททิวขอมาแล้วเก็บเงินซื้อเองเลยนะคะเนี่ย มาถึงแล้วก็ให้นัททิวแกะเองเลยค่ะ
โหแม่มาถึงของแท้
ดูหน้าแล้วคงจะดีใจมาถึงสักทีรอตั้งนาน นัททิวก็จัดการยกออกมาแล้วก็แกะถุงเลยค่ะ แต่ตอนยกออกยกไม่ไหวให้พ่อแมนช่วยแทน แกะถุงบังโคลนเอากระเด็นไปเลยนัททิว ไม่ระวังเอาซะเลย และนี่ก็เป็นเครื่องมือกุญแจ เดี๋ยวนัททิวจะจัดการประกอบเองเลยค่ะ นัททิวก็เริ่มใส่ตัวปั่นก่อนเลย จัดการหมุนหมุนให้เข้าล็อกเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่แฮนด์จักรยาน กดล็อกให้เข้าที่ ไขน็อตให้ตึงๆนะนัททิว เดี๋ยวขับไปแฮนด์จะหาย เสร็จแล้วก็จัดการใส่เบาะต่อเลยค่ะ นัททิวกะระดับเองเลยนะคะ ว่าจะเอาประมาณไหน ต่อไปก็ใส่ล้อ อันนี้ต้องให้ปู่ช่วยนะคะ ไม่งั้นก็คงจะใส่ไม่ได้สักที แล้วก็ตามต่อด้วยบังโคลนขันน็อตให้แน่นๆนะนัททิว เสร็จแล้วค่ะทุกคน โอ้โห อย่างเท่นัททิวเท่ไหม
เท่ เอาแม่จักรยานหนู
อ้าวจักรยานนัททิวเหรอเนี่ย อันไหนไหนถีบโชว์หน่อยเฮ้ยสมตัวอยู่นะ
อย่างเลยอะครับทุกคน